สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของ Gen X อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวบทสรุปเกมนะครับ LIVE A LIVE เกมรีเมคจากเครื่อง Superfamicom นะครับ รีเมคมาสู่เครื่อง Nintendo Switch นะครับ ในตัวบทสรุปมีรายละเอียดอะไรแบบไหน เดี๋ยวเรามาชมกัน ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดความเป็นมาของเจ้าเกมนี้กันก่อน ตัวเกม LIVE A LIVE นะครับ เป็นเกมของค่าย Squaresoft ตอนนั้นยังใช้ชื่อ Squaresoft นะครับ ยังไม่รวมเข้ากับ Enix เป็น Square Enix นะ LIVE A LIVE จะเรียกว่าเป็นเกมที่แบบแหวกแนว RPG ในสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นการคิดใหญ่เล่นใหญ่ ในยุคนั้นเนี่ย Square ถึงกับลงทุนให้นักวาดการ์ตูนชื่อดังของญี่ปุ่น 7 คนนะครับ ออกแบบตัวละครตามธีมเนื้อเรื่องที่เขากำหนดเอาไว้ มีดังนี้นะครับ อาจารย์โกโช อาโอยามะ ผู้วาดโคนันกับไยบะ อาจารย์โยชิฮิเดะฟูจิวาระ ผลงานที่สร้างชื่อก็จีซัตนะครับ แล้วก็เรียวจิ มินางาวะ อันนี้ก็ผลงานเด่นก็คงเป็นสปิแกน ต่อมานะครับ อาจารย์อิชิวตะอาซามุ อันนี้เท่าที่ผมรู้จักก็คงจะมีแต่ Happy Man นะครับ อีกคนนะครับ อาจารย์ยูบิทามุระ อันนี้เป็นอาจารย์นักวาดผู้หญิงนะครับ ลายเส้นก็จะเป็นแนวแบบการ์ตูนตาหวาน น่าจะมีคนติดตามฝีมืออาจารย์อยู่ ต่อมาอีกคนครับ คาซึฮิโกะ ชิมาโมโตะ ผลงานณปัจจุบันที่ยังเห็นอยู่ก็คือจะเป็น จีกันดั้มชินจูกุโทโฮคุไฮ อีกคนนะครับ คนนี้โยชิโนริโคบายาชิ อันนี้บอกตามตรง ผมไม่รู้จักผลงานอาจารย์เลย และคาดว่าน่าจะไม่มีผลงานอาจารย์แปลเป็นไทยนะ หรือว่ามีถ้ามีคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ พอมาในเวอร์ชันรีเมคลายเส้นทั้งหมดก็ถูกยกเลิก เหลือไว้เพียงแต่ดีไซน์ character แล้วก็ใช้ลายเส้นแบบใหม่แทน อ่ะ คราวนี้ก็จะมาดูกันเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงนะครับ แน่นอน ครั้งนี้เป็นการรีเมคนะครับ ไม่ใช่เหมือนกับ port กันมาเฉยๆ มีการเปลี่ยนแปลงกราฟิกให้สวยขึ้น ดูดีขึ้น หลายๆอย่างทำเพิ่มขึ้นมานะครับ กราฟิกถูกปรับมาเป็นแบบสมัยใหม่ เกือบจะเป็น 3D แล้ว แต่ก็ยังไม่ใช่นะ แต่ก็สวย สวยเลยทีเดียว และที่พิเศษสำหรับเวอร์ชันรีเมคนี่นะครับ ก็คือการที่มีการผลิตออกมาเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วย เอาละครับ คราวนี้เราก็มาดูรายละเอียดรูปเล่มนะครับ หนังสือบทสรุปเล่มนี้นะครับ ถูกผลิตออกมาเป็นไซส์ Pocket Book จะมีแจ็คเก็ต สวมมา1ชั้นนะครับ เป็นกระดาษ อาร์ตเคลือบมันอย่างดี ปกก็เป็นอาร์ตมันนะครับ มีความหนา ภายในเล่มก็เป็นกระดาษอาร์ต พิมพ์สีสีทั้งเล่มนะครับ จำนวนหน้าทั้งหมด 178 หน้านะครับ ยังไม่รวมปก เล่มก็แบ่งเป็นส่วนๆนะครับ ก็มีตั้งแต่บทความเกี่ยวกับผู้จัดทำแล้วก็สารบัญ ก็มีรายละเอียดตั้งแต่รีวิวตัวเกมนะครับ รายละเอียด การควบคุมวิธีการบังคับตัวเกมในเวอร์ชั่นของ Nintendo Switch น่าจะรวมถึงของ Superfamicom ด้วย นอกนั้นก็รายละเอียดเกี่ยวกับพวก ตัวละครเนื้อเรื่อง ไอเทมต่างๆ แล้วก็การดำเนินเนื้อเรื่องต่างๆ แบ่งเป็น เนื้อเรื่องทั้ง 7 เนื้อเรื่อง รวมทั้งเนื้อเรื่องสุดท้าย รายละเอียดความลับ ฉากจบต่างๆ ถูกบรรจุเอาไว้หมดในนี้ โดยรวมก็ถือว่าคุ้มค่า เดี๋ยวนี้นี่ทำออกมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ผมชอบจริง ครับ ตรงแจ็คเก็ตก็มีการออกแบบ มีโลโก้ LIVE A LIVE เอาไว้ สวยงาม ก็ถือว่า ทำออกมาได้ดีมากนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบทสรุปเกม LIVE A LIVE เล่มนี้นะครับ บทสรุปไซส์ Pocket Book ราคาไม่แพงนะครับ 239 บาทเท่านั้น เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนขายนะ ย้ำอีกครั้ง ผมไม่ได้เป็นคนขายนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ใครสนใจเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ใน Shopee หรือในเพจของเขานะครับ ราคาเล่ม 239 บาท ยังไม่รวมส่งนะครับ ส่วนที่เหลือก็อยู่ที่โปรโมชั่นที่เขาจัดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ บางทีผมทำคลิปช้า มันจะได้แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมกันมาจนถึง จบคลิป ขอบคุณมากครับ